ถ้าไม่มี สี่ อย่างนี้ ห้ามย้ายเคสจัดฟันเด็ดขาด สวัสดีครับ ผมหมอไอซ์ Perfect Smile นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มเลิกลากันแล้ว เพื่อนๆหลายท่าน คนไข้หลายท่านก็จะจะมีการย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน เปลี่ยนงานนะครับ หางานใหม่ หรือว่าย้ายที่อยู่ใหม่ บางคนก็ไปนานเลย ไม่ได้กลับมาที่เดิมทุกเดือน อาจจะเริ่มจัดฟันอยู่บ้าง หรืออาจจะย้ายจากคลินิกนี้ไปคลินิกนี้อยู่บ้าง ติดเคสอยู่ที่นี่บ้าง จัดมาปีกว่าแล้วนะครับ ก็ บางคนก็จำเป็นต้องย้ายจริงๆ เพราะว่าย้ายถิ่นฐาน จริงๆ ก่อนจะเข้าเรื่องสี่เรื่องนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ค่อยแนะนำให้ย้ายเคสจัดฟันเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่เหตุผลนะครับที่ว่า เราย้ายที่อยู่ถิ่นฐานจริงๆ เพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีข้อมูลมีทฤษฎีที่แตกต่างกันนะครับ อาจจะทำไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเขาอาจจะทำต่อไม่ได้ อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะย้ายเคสจัดฟันเนี่ย อย่าให้ย้ายเพราะว่าเหตุผลนี้อย่างเดียวนะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งความเห็นหมอไอซ์ส่วนตัวเลยที่ต้องมีก็คือโมเดลฟันที่เก่าเวลาเขาพิมพ์ไปปุ๊บเขาก็จะมีโมเดลฟันมา หรือบางที่อย่างที่เราอย่างเงี้ยก็อาจจะมีสแกนดิจิตอลไว้ก็ส่งมาเป็นไฟล์ก็ได้ ตรงนี้จะช่วยให้คุณหมอท่านต่อไปเนี่ยเขารักษาได้ง่ายขึ้นและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเขาจะสามารถจัดฟันต่อให้เราได้ไหมนะครับ ข้อที่สองที่ควรจะต้องมีเลยก็คือเอ็กซเรย์ครับ เวลาเราเอ็กซเรย์ตอนเริ่มจัดฟันจะมีสองฟิล์มใหญ่ๆนะครับ ก็คือ panoramic กับ cephalometric analysis นะครับ สองฟิล์มนี้ถ้ามีด้วยได้นะ จะดีมากๆ ก็คุณหมอที่เขารับเคสจัดฟันต่อก็จะเห็นเลยครับว่าอ๋อก่อนหน้าย้ายเคสเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ข้อที่สามใบส่งตัวครับ คุณหมอจัดฟันเนี่ยเขาจะมีเขียนมาว่าข้อมูลคนไข้คนนี้เป็นยังไง เป็นโรคลำมะนาดหรือเปล่า มาจัดฟันเพราะว่าอะไรนะครับ เขาจะเขียนมาเป็นใบกระดาษ เอ สี่ เลย ซึ่งก็คุณหมอบางท่านก็ทำได้ดีมาก วันนี้มีคนไข้ย้ายเคสมาจัดฟันกับผมสองท่าน เพราะว่าย้ายที่อยู่มานะครับ ก็อ่านรายละเอียดแล้วช่วยได้เยอะมาก ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังครับว่าเราสุดวิสัยจริงๆจะย้ายจากสุโขทัยไปอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ย ก็ขอเลยครับ ขอใบส่งตัวให้รบกวนคุณหมอเขาเขียนให้หน่อยนะครับ ก็บอกมันสุดวิสัยจริงๆนะ ข้อที่สี่ก็คือข้อมูลของเราเอง อันนี้ไม่มีใครเขียนได้ เราต้องมีของเรา ก็เขียนมาเลยก็ได้ครับว่าตั้งแต่แรกเนี่ย ก่อนเราจะจัดฟันเนี่ย เราเริ่มจัดฟันเพราะอะไร ปากยื่น คางยื่น ฟันล่างค่อมฟันบน ฟันไม่สบ กัดเคี้ยวไม่ถนัด ฟันเบียดเกนะครับ เพราะว่าคุณหมอท่านที่เขารับเคสต่อไปเนี่ยจะซักรายละเอียดเยอะนิดนึง อย่างเช่นผมเนี่ยก็คุยกัน สิบ นาทีนะ สิบห้า นาทีกว่าจะตรวจกว่าจะเช็คเสร็จว่าโอเค เอ่อ เราทำต่อได้ไหม คนไข้มีความคาดหวังว่าอย่างไร ต้องใช้เวลาทำนานขนาดไหนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสื่อสารกับทันตแพทย์ให้ดีๆนะ ไม่ต้องรีบ อยากรู้อะไรก็ถามหมอฟันเลยนะครับ ถามให้แน่ใจก่อน แล้วก็ย้ายเคสจัดฟันว่าตัดสินใจโอเค เราย้ายมาตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องฝากสี่เรื่องนี้ไว้ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคนไข้ง่ายขึ้น แล้วหมอฟันก็ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ